Smoking Joe Nattawut.
สวัสดีครับผมโจณัฐวุฒิครับ เป็นนักกีฬามวยไทยครับ
Smoking Joe's hard Muay Thai style. Oh, right hand! Here's another leg! Here comes Smoking Joe! Oh, left hand and a right! Johan Gray, how is he still standing?
ผมเริ่มต้นที่โคราชครับที่บ้านเกิดตั้งแต่สิบเอ็ดขวบแล้ว ข้างๆบ้านมีค่ายมวยครับแล้วก็มีครูที่โรงเรียนหลังจากซ้อมกีฬาก็จะมาซ้อมมวยกับแกก็เริ่มต้นที่นั่นซ้อมสนุกสนุกก่อนกับเพื่อนๆก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับตอนนั้นมันหาเงินไปโรงเรียนได้ด้วยครับก็ได้เงินเล็กๆน้อยๆครั้งหนึ่งก็ได้ค่าตัวร้อยกว่าสองร้อยแต่ในวัยโดยความที่เราเป็นเด็กเรามีรายได้มันก็ถือว่าดีอยู่ในตอนนั้น
Nattawut knees out the thigh of
ชกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนอยู่เมืองไทยผมเลิกชกมวยแล้วก็ไปอยู่เกาะพะงันสองปีหลังจากเกาะพะงันผมก็ไปอยู่อเมริกาทำงานหลังจากนั้นก็กลับมาชกมวยอีกมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตอนไปอยู่อเมริกาเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆถึงเลิกมวยไปนานพอกลับมามันก็ยังเป็นเหมือนเดิมร่างกายก็ยังจำได้กล้ามเนื้อก็ยังจำได้อยู่แต่ว่าช่วงที่ไม่ได้ชกมวยเลยนะผมก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะก็ยังซ้อมอยู่ยังออกกำลังกายอยู่ผมเป็นคนที่ชอบ ด้วยความที่เรานะส่วนตัวของเราเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเป็นกิจวัตรอยู่แล้วไม่ว่าจะซ้อมมวยเพื่อชกหรือไม่ชกเราก็จะออกกำลังกายดูแลตัวเองตลอดพอมันมีรายการชกมามันก็เร่งขึ้นได้ง่ายเราซ้อมมานานครับมันอยู่ในกล้ามเนื้อของเราอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราแล้ว คือกล้ามเนื้อมันชินนะเนาะ muscle memory มันได้
The uppercut, the right hand, a big come on, the first round. There's the right hand. Joe and once more.
ถ้าจุดเด่นเลยชกได้ตลอดห้ายกอะไม่มีหมดแรง ชกออกหมัดได้เตะได้ตลอดไม่หมดแรงอาวุธหลักในตอนนั้นที่ชกที่อเมริกาก็เป็นเตะตอนนั้นต่อยหมัดไม่ค่อยเป็นตอนนี้ก็เน้นต่อยหมัดมากกว่าหมัดศอกได้ครับแต่จะเน้นถ้าเน้นถนัดจริงๆก็จะเน้นหมัดดุดันเหมือนกันเมื่อก่อนก็ดุดันแต่ตอนนี้ เริ่มมีอายุหน่อยก็ต้องเปลี่ยนไปตามเกมแต่ความดุดันก็ยังมีอยู่ไม่ไม่เคยประมาทแต่ว่าถ้าพลาดโดนหรือมองไม่เห็นมี เป็นกันทุกคนครับนักมวยเป็นกันหมดทุกคนโดนทุกคนเราเราเองเจ็บบ้างคู่ต่อสู้เจ็บบ้างแต่มันเกมกีฬามวยเลยครับเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วอะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมมันมันเป็นกีฬาการต่อสู้
Survival mode. Hoist it back up. Joe, Joe, Joe.
องค์ประกอบนักมวยที่เป็นแชมป์ทุกคนนะมีมันเหมือนกันมีค่ายมีอาหารมีการซ้อมมีคู่ซ้อมที่ดีเหมือนกันหมดทุกคนแต่บางทีนะมันต้องมีความมั่นใจและความเชื่อมั่นในตัวเองเข้ามาด้วยอย่างบางคนเก่งนะแต่ความมั่นใจหรือความเด็ดขาดยังไม่ค่อยมีมันก็ประสบความสำเร็จยากมันต้องมีตรงนี้เข้ามาประกอบด้วยไม่ใช่ร่างกายอย่างเดียวต้องมีจิตใจหัวสมองก็ต้องดีด้วยเหมือนกันต้องมีความเด็ดขาดต้องมีนาทีทองต้องรู้ว่าเวลาไหนควรลุกควรโจมตีเวลาไหนควรถอยควรรับเหมือนกันแต่มันก็อยู่ที่สายตานะครับถ้าสายตามองเห็นมันก็ ไปได้ ถ้ามองไม่เห็นอะไรเลยก็ไปได้ยากหน่อย อย่างแมตช์ผมทุกครั้งน่ะมีหลายคนเหมือนกันนะเขาไม่เคยดูมวยไทยเลยเขาเคยดูแต่ boxing แต่พวก ยู เอฟ ซี พวกนี้พอเขามาดูผมชกมวยไทยครั้งแรกเขาก็เฮ้ย แล้วก็หลังจากนั้นก็ติดตามมวยไทยมาตลอดเลยก็นั่นคือสิ่งที่ผมได้ช่วยมันก็ต้องช่วยกันหลายๆคนทั้งแฟนๆทั้งนักมวยแล้วก็โปรโมเตอร์โปรโมเตอร์มีส่วนสำคัญมากตอนนี้ ONE Championship เข้ามาถือว่าทำได้ถูกต้องแล้วพานักมวยไปข้างหน้าอย่างผมอยู่อเมริกาเนาะ เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลง อยู่แบบ ทุกเดือนทุกปีมันก้าวเข้าไปข้างหน้าเป็นสิ่งที่ดีนะอีกสิบปียี่สิบปีหรือห้าปีข้างหน้าผมว่ามันไกลกว่านี้เนี่ยเราอยากเห็นนักมวยไทยที่แบบค่าตัวเทียบกับพวก boxing พวก เอ็ม เอ็ม เอ ได้ ถึงคนที่กำลังเชียร์ผมแล้วก็เชียร์กันต่อไปแล้วครับผมก็เต็มที่เหมือนที่เห็นใน ทีวีในเวทีนั่นแหละตั้งใจทุกครั้ง ไม่ใช่เพราะผมคนเดียวนักมวยทุกคนแหละทั้งผมทั้งคู่ชกพวกเราก็ตั้งใจกันเต็มที่อยู่แล้วแหละ
Hacking elbows. Three wins in a row. He's got the
Smoking Joe.